คะท่า squat press นะ เตรียมตัว เตรียมตัวนะ
ไป
squat ก่อน
push ปุ๊บ
ขึ้น
ยกปุ๊บปุ๊บ
อ้าว
ลง
ยังไงอ้าว
ยก
สองฮึบฮึบสาม
ปุ๊บ
สี่
แขนต้องบีบนมด้วยนะคะ ถ้าคั้นนมนะคะคั้นนม
ทำไมอ่ะ ให้นมลูกอยู่เหรอ
ให้อกมันห่างไง อกมันห่างนะ บีบให้มันเข้ามา
หกอ้าว
แก้อกห่างนะคะ ไปบ่นว่านมไม่มี
เจ็ด
จ้ะ
อ้าว ลง แปด
บีบนมเข้าปุ๊บไป
เก้า
ไปได้ไหล่ได้แขนได้นม
10 อ้าว มา
อ้าว
11
เกร็งหน้าอกบีบเข้าปุ๊บ
อ้าว 12
ไป บีบอกแล้วย่อลงไป
13 เร็วอุ๊ยสวยงาม อ้าว